สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทีมงาน STU นะคะ วันนี้เราขอเสนอน้องโรบอททำความสะอาดบ้านนะคะ ก็จะช่วยคุณแม่บ้าน หรือคุณพ่อบ้านนะคะที่ จับกวาดถูนะคะ โรบอทตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ วิธีการทำงานก็ง่ายๆนะคะ ก็คือกดปุ่มนี้นะคะ น้องบอทก็จะทำความสะอาดให้เราเลยนะคะ เราก็รอน้องเขาทำงานนะคะ ก็ ทำความสะอาดดูดฝุ่นนะคะ เป็นเครื่องดูดฝุ่น อย่างหนึ่งนะคะ แต่เขาทำงานแบบอัจฉริยะนะคะ ก็คือกวาดฝุ่นนะคะ แล้วก็ มีการ ฆ่าเชื้อด้วย รังสี UV นะคะ ซึ่งน้องเขาก็มีตัวฆ่าเชื้ออยู่ในตัวนะคะ ค่ะท่านใดสนใจโรบอท ในการทำความสะอาดบ้านนะคะ หุ่นยนต์ทำความสะอาดบ้านก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ 699 บาท บริการส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ รับประกันสินค้า 1 ปีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ และพบกันใหม่ค่ะ